วันนี้จะมาแนะนำทีมฟรีจบด่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ นะครับ เพื่อไปสู่ฝันร้าย หนึ่งขีดหนึ่ง ได้ นิยามคำว่าทีมฟรีของผมก็คือเติม ศูนย์ บาทนะครับ ไม่มีลีน่า แต่จำเป็นจะต้องมีตัวกาชาตัว damage นะครับหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นแทโอ หรือว่ากล้าหาญแค่ ซี ศูนย์ ก็เพียงพอนะครับ ผมคิดว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นสายรี ไอ ดี สายฟรีแท้ๆ หรือว่าพวกที่เปิดกาชาบ้างเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าเพชรจนที่เก็บมาจนถึงทุกวันนี้ขั้นต่ำคือ สองหมื่น ขึ้นไป มีโอกาสในการการันตีต่อให้หลุด rate สุดๆนะครับ ก็ยังได้แน่ๆหนึ่งตัว ซี ศูนย์ line up ในการผ่านด่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ นะครับ มีใครกันบ้างมาดูกัน ตัวละครตัวแรกนะครับ ก็ตามที่บอกว่าเป็นตัวละครตัวแบกนะครับ damage ก็คืออัพมาเลยนะครับ หกดาวบวกห้า แล้วก็อันนี้นะครับจำเป็นจะต้องเจาะช่องอุปกรณ์นะครับ เป็น สี่ ช่อง ใส่อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแทโอ หรือว่าเจ้าพยัคฆ์เมคาก็ตามนะครับ ก็คือจำเป็นจะต้องใส่เซตอัตรา critical นะ ก็ของผมอาจจะมีตัวที่เป็น ห้าดาวบวกสิบสอง สองชิ้นนะครับ แล้วก็หกดาวบวกสิบห้า สองชิ้น ก็เซตของตัวอาวุธก็จะเป็นอัตราคิ แล้วก็ตัวที่เป็นเกราะก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมด ให้ได้พลังโจมตีนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ สามพัน ขึ้นไป อัตราคีให้ใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด และไม่จำเป็นต้องอัพ skill แต่อย่างใดนะครับ ตำแหน่งสำคัญตัวถัดมาจะเป็นตัวแท้งที่ทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าอีวาน หกดาว แล้วก็บวกห้า อันนี้จำเป็นจะต้องมีดาวฟ้าที่มากกว่า สอง ขึ้นไปนะครับ เพื่อ boost ศักยภาพในส่วนของพลังป้องกันเพื่อเพิ่มความอึด แล้วก็ปริมาณโล่รวมไปถึงความแรงของ skill โจมตีนะครับที่เป็น stun เนื่องจากเป็นตัวละครสำคัญนะครับจำเป็นจะต้องเจาะทั้งหมด สี่ รูใส่เป็นเซตป้องกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมมี ห้า ดาวทั้งชุดนะบวกสิบสอง แล้วก็ตัวที่เป็นออฟหลักนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ทั้ง สี่ ชิ้น อันนี้เราจะไม่ใส่บล็อกนะครับ เพราะว่าต้องการปริมาณโล่ให้กับทั้งทีม ซึ่งตัวมันเองเป็นตัวที่อึดอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องการบล็อกเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่มบล็อกนะครับ มันจะอึดแค่ตัวมันเอง แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องให้ทั้งตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวละครที่เหลือเนี่ยรอดหมด skill ที่จำเป็นต้องอัปเกรดนะครับ อันนี้คือพอกรณีผมดวงซวยนะ มันเลยติดหมด แต่ว่า สอง อันหลักๆก็คือปริมาณโล่ แล้วก็ตัว passive เพิ่มพลังป้องกันทั้งทีม พลังป้องกันที่ผมมีนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตัวละครตัวถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือตัวแท้งที่มีชื่อว่าเฮเลเนียนะครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นกันนะ แต่ผมใช้ในการผ่านด่าน สิบสามขีดสี่สิบ นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมีความสามารถที่แตกต่างจากอีวานเวลาคู่กันนะครับ คือความสามารถในการยั่วยุศัตรูได้นะครับ สอง turn ทำให้ดึงความสนใจมาที่ตัวมัน แล้วก็ทำให้ตัวที่เป็นตัว heal อะรอดชีวิตได้ รวมไปถึงตัว damage ถ้ากรณีที่ damage หลุดไปหาตัว damage นะครับ ที่สำคัญในกรณีที่เจอกับศัตรูที่เป็นตัวสายเวทนะครับ จะสามารถกัน damage ได้หมด สาม turn อันนี้คืออัปเกรด skill แล้วนะ ส่วนอีกท่านึงจะเป็นท่าหมู่นะครับที่แรงตามค่า defense พลังป้องกันด้วย แล้วก็แปะนะครับ debuff ในการโอกาสพลาดเป้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโจมตีวืดได้ แล้วก็สามารถล้าง debuff ได้ สอง อัน อันนี้อัปเกรด skill เช่นกันนะครับ ตัว ซี สอง จะแปะตัวนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกท่าหนึ่งนะครับจะเป็น passive ที่เมื่อโดนโจมตีครบ ห้า ครั้งนะครับจะ auto heal นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่พลังน้อยสุดในปัจจุบันนะครับทำให้ตัวละครรอดชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี passive เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเอง ตัวละครตัวนี้จะอัปเกรด skill หรือไม่ก็ได้นะครับ ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าผมอัพไปเพราะว่าผมใช้ยาวนะตัวเนี้ย เจาะช่องอุปกรณ์สี่รูนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นเซตป้องกันทั้งแผงนะ อันนี้ก็คือเป็น ห้า ดาว สอง ชิ้น แล้วก็เป็น หก ดาวนะครับ สอง ชิ้น ป้องกันเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเช่นเดียวกับอีวานนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องการบล็อกเพราะว่าตัวมันอะต้องการทั้งพลังป้องกันเพื่อทำให้ท่าหมู่นะครับเนี่ยแรงขึ้น โจมตีปกติแรงขึ้น แล้วก็ปริมาณการ heal นะครับที่เกิดจาก auto heal แรงขึ้น พลังป้องกันปัจจุบันคือ สองพันหกร้อยสิบเก้า ต้องการ สอง ดาวฟ้าขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เพื่อเพิ่มความอึด ตัวถัดมาเป็นตัว heal ที่สำคัญในด่านนี้นะครับ แล้วก็จริงๆผมก็ใช้มาตลอดนะครับ อย่างเจ้าลูซี่ ก็คือเป็นตัว heal นะครับที่ heal แรงตามปริมาณพลังป้องกันตัวเอง ทำให้มันสามารถบิวไปในทางที่อึดขึ้นได้นะครับ มีความสามารถในการล้าง debuff นะครับแบบหมู่นะถึง สาม debuff แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเวลา debuff เสร็จเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันทำให้ทีมอึดขึ้น ซี สอง ขจัด debuff ได้ สาม อัน แล้วก็ passive คุ้มกันพิษนะครับจะเป็นการป้องกันศัตรูด่านนี้ได้ที่แปะพิษได้ก็คือเจ้าตัวนี้นะ เนื่องจากเป็นตัวละครตัว heal ที่มีความอึดนะครับ ผมไม่ได้เจาะช่องเพิ่มนะ ก็จะใส่เป็นตัวที่เป็นเซตพลังป้องกันนะครับทั้ง สอง ชิ้น ตัวสุดท้ายคิดว่าหลายๆคนคงจะแปลกใจนะครับ ตัวนี้หลายๆคนผมคิดว่าเอาไปกินอร่อยเรียบร้อยนะ ก็คือเจ้าคาริน เป็นตัว heal ที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับ เพราะมีความสามารถในการ heal เดี่ยวที่แรงมากๆ แล้วก็สามารถขจัด debuff ได้สองอัน ที่ ซี สอง จะลด cooldown skill ทำให้ heal ได้ถี่มากนะครับ หกสิบเอ็ด วิ ต่อมาจะเป็นท่าชุบชีวิตหนึ่งเป้าหมายนะครับ คืนชีพได้ เอช พี ครึ่งหนึ่ง และ passive ที่สำคัญมากทำให้ตัวนี้เอาชีวิตรอดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือการชุบชีวิตตัวเองได้นะครับ เวลาตายหนึ่งทีขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวนี้เนื่องจากปริมาณการ heal จะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีเวทนะครับ ก็เลยจะใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ ให้มีโอกาสในการรอดชีวิตได้ แล้วก็ตัวที่เป็น off หลักจะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดทั้งสองชิ้นนะครับ และไม่ได้เจาะรูนะครับ เช่นเดียวกับเจ้าลูซี่ เพราะผมมองว่าตัวที่เป็นตัว heal ตัว support เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้สลับไปสลับมานะครับ อย่างเช่น ถ้ากรณีไม่มีคารินอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวยูอีก็ได้นะครับ ตัวที่ทุกคนก็น่าจะนิยมใช้กัน เป็นตัว heal หมู่แล้วก็ชุบชีวิตหมู่ได้ ซึ่งใช้ค่า เอช พี ในการ heal นะครับ ตัวนี้ก็เลยบิวเป็นทางสายอึดได้ แล้วก็อัตราบล็อก แต่ที่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เราไปใช้คาริน เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้มีโอกาสอัตราการรอดชีวิตต่ำกว่าเจ้าคาริน ที่สามารถคืนชีพได้หนึ่งครั้ง จะสังเกตได้ว่าตัวละครที่ผมใส่เข้ามานะครับ จะเป็นตัวที่สามารถล้าง debuff ได้นะครับ ทั้งหมดทั้ง สาม ตัวไม่ว่าจะเป็นแท้งเฮเลเนีย ลูซี่นะครับ ล้าง debuff หมู่ แล้วก็เจ้าคารินนะครับ ก็จะมีท่า heal ที่ล้าง debuff ได้ เนื่องจากว่าด่านนี้มีปริมาณที่เป็นพวก ซี ซี เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเบนที่เป็นใบได้ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีอัมพาต แล้วก็ตัวท้ายก็จะเป็นพวกนักฆ่านะครับ ที่มีความสามารถในการแปะ death ได้ เนี่ย death พวกนี้ถ้าเกิดติดขึ้นมาก็จะเป็นต้องล้างนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นตัวฟรีนะครับ ก็คือโคอานะที่เอาไปบวกห้ามา buff รูปแบบจะเป็นเลเวลสี่สิบนะครับ หน้าสี่หลังหนึ่ง การ set skill นะครับ ผมจะเริ่มด้วยโล่ของเจ้าอีวานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เจ้าพยัคฆ์เมคาก็จะเป็น skill บนแล้วก็ skill ล่าง ถ้าเป็นกรณีแทโอนะครับ ก็คิดว่าเซตยังไงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปคุม manual นะครับ ในด่านกันอีกทีหนึ่ง
ข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เริ่มมาด้วยโล่ของอีวานนะครับ แล้วก็ skill ไปสองชุด
เฮ้ย
เจอนี่หน่อยเป็นไง กินให้อร่อยเลยนะ
แล้วก็ยัวยูนะครับของเฮเลเนีย
กินให้อร่อยเลยนะ เจ๋งเป้งสุด
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
ต่อด้วยโจมตีหมู่นะครับแปะภาพเป้า เฮเลเนียนี่เป็นตัวหนึ่งที่มี damage นะ เดี๋ยวล้าง debuff ก่อนเพราะว่าติด debuff อยู่
เยอะ
นะขอโจมตีหมู่ภาพเป้าอีกทีนึง
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
ด่านนี้มีความ ไอ เอ็น จี ค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยบางทีโดนใบ้โดนเอามาพาดเป็นจังหวะเงี้ยก็ลำบากหน่อย ก็ต้องสลับสลับไปใช้ skill ตัวที่มันยังใช้ได้นะ นั่นแหละสาเหตุที่ทำไมต้องมีตัวล้าง debuff ถึงสามตัว
หา
สลับสลับกันช่วยแก้ debuff เนาะ
เออตายซะ
ขอ stun สักตัวสิ ก็ heal
เออตายซะ ฉันจะคุ้มครองเธอเอง
โล่มานะครับกลางโล่
เยอะ เฮ้ย เจ้าคือเหยื่อของข้า
เวลาล้าง debuff นี่ก็คือจะมีในส่วนของป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะ จริงๆ skill นี่ควรจะเก็บไว้ใน wave ต่อไปอะแต่ว่าไม่เป็นไรใช้ไปแล้ว
กินให้อร่อยเลยนะ
ยา
เปิดมานะครับโยโย่ก่อนเลย
โลกสวรรค์ลุย
ก็ฮิวไปก่อนหนึ่งที่
กินให้อร่อยเลยนะ
ตาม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 
แอบภาพเป้านะครับ
กินให้อร่อยเลยนะ
แสงแห่งการพิทักษ์ ยา เฮ้ย
ฮิวก่อนหนึ่งที่
มาสู้กันอีกสักตั้ง
สตันมานะครับขอสตันก่อน คารินตายนะครับช่วยชีวิตขึ้นมา
ฉันใช้พลังรักษาให้มา
อย่ามาขวางนะ
ต่อด้วยโล่นะครับกลางโล่
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
แล้วก็ skill หมู่ไปสองชุด
โดนไปซะ
ขออีกสักทีหนึ่งปะ ปิดสามตัวสี่ตัวหน้าให้ได้
เอาไปกิน เจ๋งเป้ง
อืมโอเค ชุบชีวิตขึ้นมาสองตัว
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
โยยุ
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
แล้วก็ฮิวโม
กินให้อร่อยเลยนะ
เฮ้ยคารินนี่ใกล้ตายหลายรอบแล้ว ใช้ชุบไปแล้วด้วยสิ
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
แต่พลาดเป้า ตอนจังหวะนี้นะครับศัตรูเหลือน้อยๆนะก่อนไปเว็บต่อไปพยายามฮิวให้เลือดเต็มก่อน
ฉันจะคุ้มครองเธอเอง
ขอสตันสักหนึ่งตัว
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
มี debuff ติดอยู่ไหมจะได้เพิ่มพลังป้องกันหน่อย
ยา
ไม่มี debuff ติดอีก
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
ก่อนเข้า wave ต่อไปนะครับขอเพิ่มพลังป้องกันก่อน ให้เพิ่มโล่ก่อน ไอเบนนี่ก็ตายยากตายเย็นจริง
ขอเสียงหน่อย
เอล้าง debuff เพิ่มป้องกัน
เยอะ
ตายนะครับเรียบร้อยเปิดมาโยยุ
ได้ถึงความกลัวของเจ้า
โลสวรรค์ ลุย
แล้วก็แปะพาดเป้า
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เบนนี่จะตีเจ้าเฮเลเนียไม่เข้านะครับมันต้านเวท
ยะ
เอแปะพาดเป้าต่อไป ฮิวมู
กินให้อร่อยเลยนะ
หา ฮ่า ช่า หา
แล้วก็ skill นะครับไปสักสองชุด
เลยนะ จัดให้ เอาไปกิน
เออ ขอยั่วยุสักที
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
แล้วก็ฮิวเดียว
เจ้าคือเหยื่อของข้า ยา มาสู้กันอีกสักตั้ง
โล่มานะครับ กลางโล่
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
ก็โจมตีหมู่นะครับแปะพลาดเป้า
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
สตันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวโมกัน เอาให้ชัวร์นะครับเหลือน้อยก็ใช่ว่าจะ ปลอดภัยต้องให้ฮิวเลือดเต็มๆไป โอเคมาแล้วนะครับท่ามู
กินให้อร่อยเลยนะ
ฟิตชาร์จเออไม่ตายด้วย เปิดกันจริงด่านนี้ อีกดอกหนึ่งไป คารินไกลเดียงแล้ว สามตัวนะครับมาเล็ง คืนชีพไม่หยุดไอ้สามตัวนี้ โอเคครับเรียบร้อยตัวคิวไปแล้วหนึ่งโยยุก่อน หนึ่งช่วยท้ายๆนะครับไอ้สามตัวนี้โคตรอึดเลย ดึงมาก่อนนะครับแต่อย่างน้อยๆให้เจ้าเบนมันตีวืดก่อนเพราะว่าเบนนี่มันตีเฮเลเนียไม่เข้าอยู่แล้วมันเป็นเวท เนาะโดนอัมพาตอีก ล้างทิ้ง
ขอเสียงหน่อย
นะ แล้วก็แปะวัดพาดเป้าอีกทีนึง
ได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
เออ ขยันติดเหลือเกินใบเนี่ยเอาโล่มา มาฮิวโม ยื้อเข้าไป ยื้อให้สุดชีวิตนะครับ
เยอะ
เอา skill ค้างอยู่ที่โล่อีก เอาฮิวมาแล้วก็ skill โม ให้เบนนี่คืนชีพแล้วใช่ไหม
ของเจ้า
ตายได้แล้วมึงอะ
ขอแล้วกัน เจอนี่หน่อยเป็นไง
เออตายซะโอ้โหคืนชีพ ตายยากตายเย็นมาอย่า ไอ เอ็น จี มาลงหัวพี่ก้าของเราพอ เออ โยยุก่อน เห็นนี่แบกดักมากนะทำไมโยยุนี่คือมันไปตีตัวอื่นนะ เอาสตันไปอีกดอกนึงไป
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสีย
เฮ้ยพี่กาตายไม่เป็นไรเหลืออีกสองตัวเลือดปิ่มๆทั้งนั้น โอเคหมดสักทีเออเรียบร้อย
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
มานี้นะครับผ่านได้แล้วก็ จะได้ไปเปิดฝันร้ายเนาะ บอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยมากนะถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดไอ้ตัวที่เป็นอุปกรณ์นะสีไอ้สี่ช่องอ่ะก็คือผมเปิดไปสามตัว ก็คือเจ้าตัว damage หลักนะครับแล้วก็ตัวแท้งสองตัว แต่แหละถ้าเกิดคุณสามารถเจาะช่องไอ้ตัวที่เป็นตัวฮิลได้นะครับก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่านั้นนะเพราะอย่างน้อยน้อยตัวสองตัวนี้ก็จะได้ยืนได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมตัวผมขอใช้คำว่าทีมฟรีแล้วกันนะเพราะว่าไอ้ตัว damage นี่ทุกคนควรจะต้องมีหนึ่งตัวอยู่แล้วไม่งั้นเล่นยากมาก สำหรับการผ่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ นะครับเพื่อเปิดฝันร้ายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ